แล้วพี่บอกคนนั้นด้วย
เก็บเงินไว้
ลุกสิ โอ้
มีตังค์มีรถด้วย
เอาลุกเลยลุกเลยลุกเลย รบกวนหน่อย พี่ลุกเลยครับเช้าแล้วเนี่ยคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย พี่ต้อง คอยบอกเขา เนี่ยถ้าเกิดต่างชาติถ่ายรูปไปแล้วมันดีไหมล่ะ เก็บเลยเก็บเลยเหล้าโอ้โหเต็มไปหมด พี่ตื่นเลยครับตื่นเลยครับ
เว้ย กทมก็มาแล้ว
ตื่นเลยตื่นเลยตื่นเลย
กทมก็มาแล้ว ก็จะกวาด ลูกกวาด
ตื่นตื่นตื่น
กวาด กทมก็มา น้องก็ทำงานอยู่ไหน
เข้าไปนอนด้านในครับ ตอนเช้าคนเดินผ่านไปผ่านมามันมองไม่สวยงาม ลุกเลยลุกเลย แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย โอ้โหขวดเหล้าเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ แต่หนูเก็บประจำเพราะหนูรู้จัก
เฮ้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  เฮ้ เอา ตื่นตื่นเลยตื่นเลยเช้าแล้ว ตื่นครับ ขอความร่วมมือด้วยครับ เดี๋ยวต่างชาติผ่านไปผ่านมาถ่าย เข้าไปนอนด้านในดีกว่า หลับสบายนะ ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วครับตื่นได้แล้วครับลุกเลยครับ ตอนเช้าห้ามนอนครับ ไปแบงค์ไปนู้น แม่งเกงในก็ไม่ใส่ เดิน ล่อนเด็กนักเรียนโอ้โห พี่นั่งข้างบนดีกว่าตอนเช้าเดี๋ยว มันไม่เหมาะถ้าพี่จะนอนพี่เข้าไปอยู่ข้างใน ไอ้นู่นแม่งก็เนี่ยผมตามมาเนี่ยแม่ง กางเกงก็ขาดเดินล่อนโชว์เด็กนักเรียน กลางวัน นั่งข้างบนดีกว่าครับมันจะเหมาะกว่าแต่ถ้าเกิดพี่จะนอนอ่ะพี่เข้าไปข้างในเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดนักท่องเที่ยวอ่ะ ถ่ายรูปไปอ่ะมันไม่เหมาะ ใช่แต่ทีนี้ว่าคนผ่านไปผ่านมามันมองไม่สวยงามไง เนี่ยพี่เก็บเลยเก็บ